สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันในรายการพระพรยามเช้าอีกครั้งนะคะ พระธรรมวันนี้อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ 16 ข้อ 6 ถึง 10
พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงไม่ให้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าในแคว้นเอเชีย พวกท่านจึงไปทั่วแว่นแคว้นฟริเจียกับกาลาเทีย เมื่อมาถึงเขตแดนแคว้นมิเซียแล้ว ก็พยายามจะเข้าไปยังแว่นแคว้นบิทิเนีย แต่พระวิญญาณของพระเยซูไม่โปรดให้ไป แล้วพวกท่านเดินทางผ่านแคว้นมิเซียมายังเมืองโตรอัส ในเวลากลางคืน เปาโลได้รับนิมิตเห็นชาวมาซิโดเนียคนหนึ่ง ยืนอ้อนวอนว่า ขอมาช่วยเราในแคว้นมาซิโดเนียด้วย เมื่อท่านเห็นนิมิตนั้นแล้ว เราจึงหาโอกาสไปยังแคว้นมาซิโดเนียทันที เพราะแน่ใจว่าพระเจ้าทรงเรียกเราไปประกาศข่าวประเสริฐกับชาวแคว้นนั้น
ค่ะพี่น้องคะบริบทในตอนนี้เนี่ยเป็นการประกาศในรอบที่2นะคะที่อาจารย์เปาโลและทีม ได้ออกประกาศนะคะให้พระกิตติคุณไปถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกในพระธรรม ที่เฝ้าไปเมื่อวานนะคะในข้อที่5นะคะก็มีคริสตชนคริสตสมาชิกเนี่ยได้ทวีขึ้นอย่างมากมายใช่ไหมคะในทุกๆวันในข้อที่6พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงไม่ให้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าในแคว้นเอเชียและทั่วแคว้นฟรีเจีย กับกาลาเทียเมื่อถึงเขตแดนแคว้น มิเซียแล้วก็พยายามจะเข้าไปยังแคว้นบิทิเนีย แต่พระวิญญาณของพระเยซูไม่โปรดให้ไปนะคะเราจะเห็นว่ามีการขัดขวางใช่ไหมคะในการที่จะไปเส้นทางนั้นในข้อ6และข้อ7ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงไม่ให้กล่าวพระวจนะ ของพระเจ้าในแคว้นเอเชียแล้วก็ในข้อ7แต่พระวิญญาณของพระเยซูไม่โปรด ให้ไปนะคะ การทรงนำจากพระเจ้าในตอนแรกดูเหมือนว่าเป็นในแง่ลบตอนแรกเนี่ยทีมประกาศนี้ต้องการที่จะเดินทางไปประกาศในแคว้นเอเชียตะวันตกนะคะ ซึ่งมีเมืองสำคัญก็คือเมืองเอเฟซัสนะคะพวกเขาเดินทางไปทั่วแคว้นฟรีเจียกับกาลาเทีย หรือจะอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่18ข้อ23นะคะ จากนั้นพวกเขาก็เดินทางขึ้นไปทางตอนเหนือเพื่อไปยังทิศตะวันออกก็คือเมืองมิเซีย และพยายามจะไปยังแว่นแคว้นบิทิเนียนะคะแต่พระวิญญาณของพระเยซูขัดขวางไม่ให้ไปคุณหมอลูกาไม่ได้บันทึกว่าพระวิญญาณขัดขวางอย่างไรนะคะแต่อาจจะเป็นโดยสถานการณ์โดยนิมิตโดยคำพยากรณ์หรือโดยปรากฏการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับคนเอเฟซัสและมิทิเนียในพวก ให้พวกเขาเนี่ยได้ยินพระกิตติคุณภายหลัง เราจะเห็นจากพระธรรมกิจการบทที่ 18 ข้อ 19 ถึง 21 แล้วก็ข้อ 24 พระธรรมกิจการ 19 ข้อ 41 และพระธรรม 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 1 นะคะพี่น้อง ในข้อที่ 8 นะคะ แล้วพวกท่านเดินทางผ่านแคว้นมิเซียไปยังเมืองโตอัส ข้อ 9 ในเวลากลางคืน เปาโลได้รับนิมิตเห็นชาวมาซิโดเนียคนหนึ่งยืนอ้อนวอนว่าขอมาช่วยเราในแคว้นมาซิโดเนียด้วย ในที่สุดเมื่อมาถึงโตอัสนะคะ โตอัสก็เป็นเมืองท่าในทะเลเอเจียนนะคะ ใกล้เมืองกับเมืองทอยเก่าแก่ พระเจ้าทรงนำโดยประทานนิมิตให้กับอาจารย์เปาโลนะคะ ในเวลากลางคืนมีชาวมาซิโดเนียใช่ไหมคะ เป็นผู้ชายมาอ้อนวอน นะคะ ให้มาประกาศที่มาซิโดเนีย พี่น้องคะมาซิโดเนียเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของโรมัน ปัจจุบันก็คือกรีซตอนเหนือนะคะ มาซิโดเนียอยู่ในยุโรป อยู่ในทวีปยุโรป มาซิโดเนียเป็นชื่อเรียกดินแดนในประวัติศาสตร์ ที่มีพื้นที่ครอบคลุมบางส่วนของยูโกสลาเวีย กรีซ และบัลแกเรียนะคะ ในข้อ 10 เมื่อท่านเห็นนิมิตนั้นแล้ว เราจึงหาโอกาสไปยังแคว้นมาซิโดเนียทันที เพราะแน่ใจว่าพระเจ้าทรงเรียกเราไปประกาศข่าวประเสริฐกับชาวแคว้นนั้น เราในที่นี้เนี่ยอาจารย์ คุณหมอลูกา ใช้คำนี้นะคะ เราก็หมายถึงว่าคุณหมอลูกาได้เริ่ม ต้นตั้งแต่ตอนนี้ที่จะแสดงให้เห็นว่าคุณหมอลูกาได้เข้าร่วมงานกับทีมของอาจารย์เปาโล ซิลาสและทิโมธีนะคะ แต่ท่านไม่ได้บันทึกว่าเข้ามาร่วมงานได้อย่างไร แล้วก็ทำไมถึงมาร่วมงาน แล้วก็เริ่มงานตั้งแต่ งานใดนะคะ มาร่วมงานหรือเริ่มงานที่ใดที่ใดนะคะ แต่ก็เริ่มในตอนนี้ในข้อ 10 นี้นะคะ การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย การทรงนำของพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ในภายในชีวิตของเรานะคะ ภายในเราเนี่ยในพระธรรมกิจการบทที่ 11 ข้อ 12 กิจการบทที่ 16 ข้อ 17 นะคะ หรือว่าในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 15 ถึง 17 พระเยซูทรงประทานผู้ช่วยก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่เรานะคะ ซึ่งเป็นผู้รอบรู้ทุกสิ่ง คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะเห็นตัวอย่างการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จากตัวอย่าง ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 1 นะคะ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำพระเยซูคริสต์ไปในถิ่นทุรกันดารตอนช่วงที่พระองค์ถูกทดลองโดยมารซาตานนะคะ พระธรรมกิจการบทที่ 8 ข้อ 29 พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำฟิลิปให้ไปพบกับขันทีชาวเอธิโอเปีย แล้วก็ในพระธรรมกิจการบทที่ 16 ข้อ 6 แล้วก็ข้อ 10 ที่เรากำลังเฝ้าเดี่ยวอยู่นี้นะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงนำอาจารย์เปาโลไม่ให้ไปประกาศ ในแคว้นเอเชียนะคะ และในโรมบทที่8ข้อ14พระวิญญาณทรงนำไปสู่ความจริงทั้งมวล พี่น้องคะ การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราและการที่เราดำเนินชีวิต ตามพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย เรามีพระธรรมนะคะที่ได้สอนเราในพระธรรมกาลาเทียบทที่5ข้อ16แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่สนอง ความต้องการของเนื้อหนังเห็นไหมคะถ้าเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเราจะไม่สนอง ความต้องการของเนื้อหนังนะคะแต่เราจะสนองตาม การทรงนำของพระวิญญาณนั่นเองนะคะการดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณหมายถึงว่าการที่เราเดิน ทางร่วมกับพระวิญญาณทุกวันนะคะ ไม่ใช่แค่มีประสบการณ์ในฤทธิเดชของพระองค์เพียงครั้งเดียวแต่ว่าเราเดินกับพระองค์ทุกวันแล้วจะมีประสบการณ์ในฤทธิเดชอยู่เรื่อยๆนะคะพี่น้องคะเราควรจะมีท่าทีอย่างนี้ว่าให้เราอธิษฐานให้เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันเพื่อที่เราเนี่ยจะยอมจำนนต่อการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเมื่อพระองค์เตือนเราเมื่อพระองค์ชี้นำเราเมื่อพระองค์ปลอบโยนเราหรือเมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา นะคะเราจะสามารถที่จะเข้าใจเราสามารถที่จะได้ยินเสียงของพระองค์ชัดเจนมากขึ้นนะคะและเราก็จะติดตามการทรงนำของพระองค์ นะคะพี่น้องอย่าลืมว่าให้เราที่จะอธิษฐาน ให้เราติดตามพระองค์ให้เราดำเนิน ร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันเพื่อเราจะไม่พลาดจากน้ำพระทัยของพระเจ้า นะคะพี่น้องเราจะไม่ทำตามความต้องการของตัวเองถ้าเรา เดินไปกับพระวิญญาณทุกวันเราจะฟังพระองค์เราจะเชื่อในการทรงนำของพระองค์และไวในการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ววิถีที่เราจะเดินไปจะ ไม่พลาดนะคะจากน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้องคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทุกคน ให้เราที่จะวิงวอนเสมอว่า อธิษฐานกับพระเจ้า ขอให้เราที่จะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราที่จะติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราที่จะเชื่อฟังพระองค์ที่เราจะเห็นและเราจะได้ยินเสียงชัดเจนในการที่พระองค์ทรงนำเรา ให้เราติดตามพระองค์ทุกวันเดินร่วมกันกับพระองค์ แล้วพระองค์ทรงนำและเราทำตามเพื่อชีวิตของเราจะไม่พลาดจากน้ำพระทัยของพระองค์ขอให้เราเป็นผู้ที่ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันเดินไปกับพระองค์ทุกวันไวในการฟังพระสุรเสียงและชีวิตของเราจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอบคุณพระเจ้ากราบทูลพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน